นะครับ
เอาใหม่หมด
โอเคโอเคโอ้โหมีมีการเตือนขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากเนาะได้เขียนใหม่อีกแล้ว
ถ้าถ้าไม่มีคนเตือนคือหมดเวลาไปแล้ว
<laughs> นะครับโทษทีโทษทีเด็กๆขอโทษครับขอโทษเลยดิ นะครับ
กลับมาจอขาวเหมือนเดิม
ใช่ นะครับยังไม่มีอะไรเลยนะจอขาวเหมือนเดิมเลย โอเคของแข็งของเหลวแก๊สนะครับเมื่อกี้นะครับบิ๊กบอกว่าของแข็งมาเป็นของเหลวโดยน้ำเปลี่ยนเป็น นะครับเปลี่ยนเป็นเออน้ำแข็งเปลี่ยนเป็นน้ำแล้วก็ครูหมอกบอกว่าของเหลวไปเป็นแก๊สก็คือน้ำเปลี่ยนเป็นไอน้ำนะครับโดยนะครับของแข็งเป็นของเหลวเนี่ยเราให้มันชื่อว่านะครับการ นะครับหลอมเหลว นะครับการหลอมเหลว ทำไมเขียนไม่ติด ว้าย โน้ตบุ๊กอย่าเออตอนนี้สิ ใจเย็นสิ
ครูครับทำไมที่กลางแจ้งมันไม่ค่อยมียุงอะครู
อะไรนะครับ
ทำไมที่กลางแจ้งมันไม่ค่อยมียุงครู
ยุงมันไม่ชอบอากาศแบบอากาศร้อนจัดๆอ่ะหนู เพราะว่ายุงเนี่ยมันใช้สายตาโดยการมองจากคลื่นความร้อนถ้าสมมติมาอยู่ที่กลางแจ้งมากๆแสดงว่ามันเป็นอะไรครับมันเป็นที่ ที่แบบว่าอุณหภูมิมันมันสูงนะครับมันจะเห็นทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเลย
แล้วทำไมมันต้องไปซุกอยู่ในหมอนหนูด้วยครู
หมายถึงมันซุกอยู่ในหมอนเนาะมันก็อาจจะตรงนั้นมันชอบร้อนชื้นร้อนนิดๆแล้วก็มีอากาศชื้นๆหน่อยๆนะครับเนาะอย่างนั้นมันชอบ
นอนปั๊บยุงกัดหัวเลยครู
อืม นะครับ ตบไปเฮ้ยยุงอ่ะเนาะ
ใครตอบเปิดศึกอะไรอ่ะ
อ่านะครับเนาะต่อไปต่อไปนายนายเปิดไมค์หน่อยเร็วนาย นายนาย
ครับ
ครับผมนายยกตัวอย่างสินายยกตัวอย่างมาสักสถานการณ์หนึ่ง
ครับ สถานการณ์ครับ
ห้ามห้ามเหมือนเพื่อนเพื่อนบอกแล้วว่าน้ำแข็งกลายเป็นน้ำแล้วก็น้ำกลายเป็นไออ่ะนายยกตัวอย่างมาสิ
เอ้ย เออ น้ำกลายเป็นของแข็ง
อ่าน้ำกลายเป็นของแข็งชื่อว่าน้ำอะไรอ่ะ
เอ้ย
น้ำแข็งใช่ไหม เรียกเรียก
ครับ
เรียกเหตุการณ์นั้นว่าเหตุการณ์อะไรครับน้ำกลายเป็นของแข็งของเหลวกลายเป็นของแข็งเรียกว่า
เรียกว่า เออ เออเอ้ย
เออเอ้ย ไม่ต้องเออเอ้ย เรียกว่าอะไร
เออ
เรียกว่าอะไรครับการอะไร
การ
การแข็งตัวครับ
เหิน
อ่ามีเพื่อนตอบมาช่วยนายนะครับโอเคการแข็งตัวขอบคุณมากครับเนาะนายเขาก็คิดได้แหละแต่เขาตอบช้านะครับเนาะเขาตอบช้านิดนึงนะแต่ถ้าเพื่อนไม่ตอบนี่นายเขาก็ตอบได้แล้ว เนาะ
นายสะดุด
เออนายสะดวก
ข้อนี้ผมขอได้ไหมอ่ะ
อ่าใครอ่ะใครอ่ะ
ครูครับ
ห้องหนึ่ง
ผมยกมือแล้วอาม
อาร์มอ่ะโอเคอาร์มนะครับอาร์มมาหนึ่งหนึ่งอย่างอ่ะอาร์มอะไรดี
จากของแข็งกลายเป็นแก๊สครับ
อ่าของแข็งกลายเป็นแก๊สเรียกว่าอะไรอ่ะอาร์มอันนี้
เรียกว่าการระเหิดครับ
อ่าโอเคนะครับเจ๋งมากเนาะเรียกว่านะครับการระเหิด นะครับการระเหิด แต่ครูคอมกูคอมครูเนี่ยจะระเหิดแล้วตอนนี้นะครับเนาะจะไม่ไหวแล้ว
ครูครับครูครับ
ครับ
ทำไมเออพวกเหล็กและพวกนี้ครูเวลา มัน มันกลายเป็นอะไรเหลวๆอะครูทำไมมันต้องกลับไปแข็งอีกอะครู
คือ หมายถึงหมายถึงอะไรครับหมายถึงอะไรเอ่ย
แบบเหล็กอะครูแล้วก็เขาก็เอาไปละลายอะครูแล้วมันก็กลับมาแข็งตัวอีกอะครู
เหล็กใช่ไหม อืม คือบิ๊กต้องเข้าใจว่านะครับคือจุดหลอมเหลวของเหล็กเนี่ยนะครับจุดหลอมเหลวของเหล็กเนี่ยนะครับหรือจุดที่ทำให้เหล็กอ่อนตัวหรือทำทำให้เหล็กเป็นของเหลวได้เนี่ยอุณหภูมิมันสูงมากๆประมาณสองร้อย
มันโดนความเย็นไง ใช่
สามร้อย สี่ร้อยหรือมากกว่านั้นก็ตามนะครับประมาณสามร้อย สี่ร้อยองศาประมาณนั้นเนาะนะครับและซึ่งถ้าในอุณหภูมิปกติเนี่ยที่ที่เราเป็นแบบนี้นะครับอุณหภูมิสามสิบกว่าๆสี่สิบเนี่ย
เยี่ยมขอไปหาพี่ภูนะ
นะครับเหล็กมันอยู่ในสถานะของแข็งไงหนูนะครับพอถ้าเขาเหล็กเอาเหล็กไปให้ความร้อนเสร็จปุ๊บเหล็กมันก็หลอมเหลวแต่พอเอาออกมาอยู่ในอากาศปกติแบบนี้นะครับมันก็กลายเป็นอะไรครับ
เอาไอ้อันที่พี่สะบัด
มันก็กลายเป็นของแข็งของมันเหมือนเดิมนั่นแหละ
ฮะ
เออเหมือน
คุณครูวองครับ
เหมือนลาวาที่ครับผม
ผมสงสัยว่า คนที่เขาเอาเหล็กไปตีด้วยความร้อนสูงแล้วเขาต้องเอาไปแช่น้ำทำไมเขาต้องเอาไปแช่น้ำด้วยครับ
ให้มันเย็นตัวไงครับให้มันเย็นตัวแล้วให้มันอยู่ตัวไงครับเนาะนะครับให้มันอยู่ตัวเนาะ นั่นแหละ
นี่แรกเขาทำให้ร้อนเพื่อจะดัด
ใช
ดาบ
ครูครับ
่นะครับ
ครับ
พอ
ให้เนื้อมันอ่อน
พอดัดตามรูปแบบเราเสร็จแล้วเขาจะทำให้คงตัว
เออทำไปแช่เย็นเลยแช่เย็นกระทันหันเลยสุดทางเลย
ครับถ้าเราเอาทองไปหลอมเหลวน้ำหนักจะเท่าเดิมไหมครู
ถ้าทองไปหลอมเหลวน้ำหนักจะเท่าเดิมไหม
โตคอมเขาร้อนกว่าฮีเตอร์แล้วเนี่ย
เท่าเดิมครับเพราะสสารไม่มีหายไป นะครับสสารไม่มีหายไปเนาะต้องใช้คำนี้ว่าสสารไม่มีหายไปแต่แค่เปลี่ยนการจัดเรียงตัวนะครับทองเอาไปหลอมเหลวก็แค่จัดการเรียงตัวนะครับก็อย่างที่ครูสอนเมื่อวานดีปะเมื่อวานหรือวันก่อนนะครับที่บอกว่า นะครับถ้าสมมุติของเหลวกับของแข็งเนี่ยอันไหนจัดเรียงตัวหนาแน่นกว่ากัน อันไหนจัดเรียงตัวของแข็งใช่ไหมนะครับมันก็จะจัดเรียงตัวแน่นกว่าแต่ของเหลวมันก็จะเริ่มเริ่มกระจัดกระจายเนาะนะครับแต่ความที่ว่ามันเป็นทองเนี่ยนะครับพอเขาไปให้ความร้อนมันก็เหมือนเหมือนกับที่ บิ๊กถามเรื่องเหล็กเมื่อกี้นะครับมันก็จะอ่อนตัวแต่พอมันมาเจอความเย็นเจออากาศปกติมันก็กลับไปแข็งตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเออ นะครับ อ่ะต่อไปห้องสองใหม่อีกอีกสองอันอีกสองอัน นะครับห้องสองห้องสองนี่ไงกวินธิดาสละนะครับเป็นผู้เสียสละไม่เสียสละเสียอันนี้เพราะมีสละนะครับห้าทับสองครับ กวินธิดาเปิดไมค์เด้อ
ค่ะ
กวินธิดากวินธิดาได้ยินเสียงครูไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค
ช่วยหน่อยล้อโน้ต
นะครับเรียกเรียก เรียกเต็มยศเลยนะครับ เนาะอ่ะโอเคนะครับเด็กๆกวินธิดาถามกวินธิดานะครับห้ามซ้ำกับเพื่อนตอนนี้เหลือแค่ของแข็งแก๊สไปเป็นของแข็งกับแก๊สมาเป็นของเหลวกวินธิดายกตัวอย่างมาหนึ่งเหตุการณ์หรือหนึ่งสถานการณ์ครับที่แก๊สไปเป็นของเหลวหรือแก๊สกลับไปเป็นของแข็ง เร็ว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 กวินธิดายกมาหนึ่งอย่าง เนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายๆก็เจอแล้วเนี่ยกวินธิดาอะไรอะไรครับตอนบ่ายๆก็เจอแล้วเนี่ย นะกวินธิดาเราคิดดิอ่ะ กูใบให้ขนาดนี้แก๊สแก๊สกลับมาเป็นของเหลวอ่ะ ใบให้แล้ว ตกจากบนฟ้าอะไร
ไม่ใช่เล่นแบบวิธี
ตกจากบนฟ้าอะไร
ฝนตกเหรอครับ
เออนะครับการการเกิดฝนนั่นแหละนะครับการเกิดฝนเนี่ยก็คือไอน้ำเนาะมันระเหยขึ้นไปบนฟ้าเนาะครับแล้วก็ทำไมครับมันไปรวมตัวกันพอรวมตัวกันเจออากาศเย็นมันก็เปลี่ยนจากของจากเปลี่ยนจากแก๊สเป็นอะไรครับ
เป็นจากได้เป็นไอน้ำ
เปลี่ยนจากแก๊สเออไอน้ำก็คือแก๊สนะครับเปลี่ยนจากแก๊สเป็น เป็นของเหลวเนาะนะครับแต่ถ้าอากาศข้างบนมันเย็นจะจัดมันจะกลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็นลูกอะไรลูกอะไรของแข็งลูกอะไร
ลูกก้อนเมฆ
ฮะ ลูกอะไรที่มันหล่นลงมาหล่นมาบนดินเนี่ยลูกอะไร
ลูกเห็บ
เออลูกเห็บนะครับเนาะจากแก๊สกลายเป็นของเหลวของเหลวนะครับของเหลวเลยครูขอโทษทีเออของเหลวไปแล้วลิ้นพันไปแล้วนะครับของเหลวแก๊สของเหลวไปแล้ว
อ๋อ ของแหลว
อ่ะแก๊สมาเป็นของเหลวชื่อว่าอะไรครับการอะไร อะไร
การละ
การอะไรการอะไรแน่นๆอะไรแน่น เออการควบแน่นนะครับใช่แล้ว การควบแน่น
ไม่ใช่ได้ยินเขาไหม
อ่านะครับการควบแน่นเนาะโอเค นะครับและสุดท้ายสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวครูเฉลยเองสุดท้ายนะครับเดี๋ยวครูเฉลยเองจากแก๊สนะครับจากแก๊สกลายเป็นของแข็งเรียกว่าการอะไร
พี่บอ ระเหิดกับ
อ่าการระเหิดกลับถูกต้องนะครับ เนาะการระเหิดกลับ เก่งอ่ะโอเคสุดยอดนะครับเนี่ยเขียนรูปนี้ลงไปในข้อหนึ่งเลยหนู นะครับเขียนรูปนี้ลงไปในข้อหนึ่งหน้า หน้าแปดสิบห้าหนู ใช่ป่ะแปดสิบห้าใช่ นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ว่าเลยเหรอ
นั่งเฝ้าตรงนั้นรีบท
เนี่ยครับเขียนลูกศรเขียนสถานะแบบนี้เลยนะครับลงไปในข้อหนึ่งหน้าแปดสิบห้านะครับ เนาะ นี่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูใส่กรอบให้นิดนึงให้ดูสวยงาม ดูสวยงามและดูเท่นะโอเค ตามนี้ตามนี้นะครับตามนี้
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วเหรอโอ้โหอะไรอ่ะ ใบเตยกินเดี๋ยวใบเตยอ้วนนะใบเตยนะ กลัวอ้วนไหมใบเตย
หิวข้าวจัง
ใบเตยพูดใช่ไหมเนี่ยจำเสียงใบเตยได้เนี่ยใช่เสียงใบเตยไหมเนี่ย
ครูอีกนานไหมอะครู
ใช่ครูลูกของอ่ะ
เออเสียงคน เสียงอย่างนี้มีคนเดียวนะครับอย่าให้เขาได้พูด
ครูอีก
ถ้าเขาได้พูดนี่แทบจะอุดหูกันไม่ทัน
นะคะ
อะไรนะครับ
หน้าอะไรนะคะ ไปกินปังเมกัน
อะไรนะ
หน้าอะไรนะคะ
หน้าอะไรคะน่ารักค่ะ
ไป
หน้าแปดสิบห้าค่ะหน้าแปดสิบห้าค่ะหน้าแปดสิบห้าในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ ในหนังสือแบบฝึกหัดค่ะหน้าแปดสิบห้าค่ะ
ลุงดิดอ้าวเขาหงมา
บิ๊กบิ๊กเงียบหน่อยบิ๊ก
หมาใครมันเห่าวะ
บิ๊ก บิ๊กไม่เงียบอ่ะบิ๊กอย่าบิ๊กอย่างบิ๊กอย่าเสียงดังบิ๊กนั่นบิ๊กยังไม่หยุดอีกบิ๊กใจเย็นบิ๊ก
ครูครับบ้านผมหมาเห่า
ฮะ
บ้านผมหมาเห่า
ดีแล้วอย่าให้งูเห่านะครับเพราะเดี๋ยวมันมันมันฉกมันมีพิษนะครับหมาเห่าไม่เป็นไรเนาะ
งูมันเห่าได้ด้วยเหรอครู
อะไรนะ
เห่าได้
งูเห่าได้ด้วย
เอองูเห่าเห่าได้งูเห่างูไม่กัด
เห่าได้
เห่า
ใช่
งู
งูเห่า
เสียงยังไง
มันจะเห่าอย่างเงี้ย
<laughs> อ่านะครับน้ำลายเต็มแล้วเต็มหน้าจอแล้ว
เอาละ
หางบก หางบก
จะติดครู
อ่าโอเคเสร็จยังเอ่ยเสร็จยังเอ่ยตรงนี้เสร็จยังครับ
งูเห่า
ยังค่ะ
อ่าเขียนเลยเขียนเลยเขียนเลยเสร็จแล้วเริ่มทำข้อสองต่อเลยนะครับใครเสร็จใครเสร็จแล้วนะ นะครับใครเสร็จแล้วทำข้อสองต่อเลย
เออ
เจอแมงมุมในห้อง ว้า อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตะขาบ
การ ของเราของขาหน้า
ไอ้นายเล่นเกมอะไรอ่ะ
โลบอกไงไม่เคยเล่นหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งแอบเล่นเกม
ไม่เคยเล่น
เขาเล่นแบบวิกกี้วิสาดกับนิว
ด้วยความที่นั่งเงียบแล้วตลอดทั้งคาบ ครูใกล้จะหมดคาบหรือยัง
น่าน่าจะใกล้นะครับแต่คือน่าจะยังหรอกเพราะว่าน่าจะประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวอีกสักพักก็ขึ้นสิบนาทีเตือนละ
แต่หนูเอาข้าวมากินตรงนี้
ได้หิวเอาข้าวมานั่งกินเลยนะครับกินไปเรียนไปอาหารไปเลี้ยงสมองจัดไปนะครับเนาะ
แต่ครูซิกไม่แต่ครูซิกบอกว่าครูซิกไม่ให้
และสมองทำให้หนูง่วงเลย เอาฟ้าผ่า
ครูซิกบอกว่าครูซิกไม่ให้กินอ่ะ
อะไรนะ
นายชายแอบเล่นเกม
ครูซิกบอกว่าครูซิกไม่ให้กินอ่ะ
แล้วใครไม่ตามกูติ๊กเลยเพื่อน
อ้าวครูซิกไม่ให้กินเหรอ
ไอ้นายมันแอบเล่นเกม
อืม
ไม่ได้เล่นน้องกูมันเล่น
มันไม่ได้แอบเล่นครูมันเล่นโชว์เลย
ใครใครเล่นเกมตอนเวลาเรียนนะครับขอสาปแช่งเลยนะครับ ขอสาปแช่งเลย ขอ
หมดแล้ว
ขอให้ ขอ
ให้หูดีพอจะได้ยินเสียงฟ้าผ่า
อ่าโอเคขอให้หูไม่ดี อ่านะครับมาข้อสองข้อสองอ่าข้อสองกันก่อนเนาะนะครับเด็กๆข้อสองข้อสองเขาถามว่าอะไรข้อสอง อันนี้ของข้อหนึ่งนะครับอันนี้ข้อหนึ่งอันนี้ข้อสองมาข้อสองถามว่า
การเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร
การเปลี่ยนสถานะ
การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่เพราะเหตุใด
ของสสาร การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หรือไม่ เพราะเหตุใด
อ่านักเรียนที่ครูเคยอธิบายไปเนาะนักเรียนต้องจำได้ว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพกับทางเคมีแตกต่างกันอย่างไร ทางกายภาพคืออย่างไรครับทางกายภาพ
เปลี่ยนแปลงรูปร่าง
กายภาพภาษาอังกฤษ
ทางกายภาพจะมีสีแดงครับครู
ครับ โอเค นะครับกายภาพภาษาอังกฤษเรียกว่าฟิสิกส์นะครับ physical นะครับแปลว่ากายภาพเนาะดังนั้นทางกายภาพเนี่ยนะครับคือการที่มันเปลี่ยนแค่สถานะนะครับแต่ไม่เปลี่ยนตัวสารไม่เปลี่ยนชนิดของสาร
รุ่นน้อง
นะครับแต่ถ้านะครับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะครับหรือ chemical นะครับ chemical นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงทางตัวสารไปเลยนะครับได้สารใหม่เกิดขึ้นเลยนะครับดังนั้นนะครับนักเรียนการเปลี่ยนแปลงสถานะเนี่ยได้สารใหม่ไหมนักเรียนคิดว่าจะได้สารชนิดใหม่ไหมสมมุติว่าเอาน้ำแข็ง
เฮ้ย
เอาน้ำแข็งออกจากตู้เย็นมาพอมันละลายได้น้ำโค้กอย่างเงี้ย ได้ไหม
ไม่มันได้น้ำเปล่าแทน
เออ มันได้น้ำเปล่าใช่ไหมเออว่าเหมือน
เปล่าจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบอกว่าครูหนูปลูกถั่วเขียวได้ถั่วงอกเลยอันนี้ก็เปลี่ยนแปลงทางเคมีอะดินะครับไม่ใช่เนาะนะครับอ่ามานะครับข้อ
ๆคือต้นมะเขือนี่
ข้อสองข้อสองข้อสองเดี๋ยวถามใครดี ไอ้เงียบๆเนี่ยพลเอกประหยัดอ่ะพลเอกประหยัดสวัสดีครับท่านสวัสดีครับเปิดไมค์ด้วยครับท่าน พลเอกประหยัดครับเปิดไมค์ด้วยครับท่าน
ใครอะครู
ไม่รู้เหมือนกันครับพลเอกประหยัด ใครไม่รู้อ่ะ
ครูบอกให้
ฮะ
วันนี้จัดจันทร์อังคารพุธครับ
แม่อันนี้
ว่าต้มมาม่ากินข้าว
อันนี้เด็กชายอะไรเนี่ยนะครับอ้าวเปลี่ยน
ครูหมอกครับครูหมอก
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
หมอกครับ
เอาเอาเอาแอนอยากได้ยินเสียงแอนวันนี้ไม่ได้ยินเสียงแอนเลยแอนห้าทับหนึ่งครับผมแอนบุญนิสาครับบุญนิสาน้องแอนน้องแอนน้องแอนหลับอยู่ค่ะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
แอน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  แอนแอนเปิดไมค์ด้วยค่ะแอนแอน
แอนอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แอนแอน แอนแอนหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้กรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะโอเคครับผม
แอนอยู่ตรงกล้องหรือเปล่าแอนฮัลโหล แอนแอบนอนแล้ว
แอนแอนไปแล้วเหรอ
วิธีการเรียนออนไลน์ที่สบาย ปิดกล้อง ปิดไมค์ นอน
ไม่ปิดกล้องพอสำหรับค่ะสำหรับฉันก็ปิด
นะครับ
แอน
กล้องพอแล้วก็ไปนอนต่อซะ
แอนยังอยู่นะครูอยู่ใน อันนี้แต่ไม่รู้ว่าอยู่ในหน้ากล้องหรือเปล่า
ใครเห็นเงียบๆแล้วภาพนึงก็นอนละ
อะไร
เอาเอาเอาชมชมนาทชมนาทชมนาท เปิดไมค์หน่อยแล้ว
ใบมอน
อยู่เปล่าอ่ะ
ไปมอนเปิดไมค์หน่อยแล้ว
ใบหมอนกรุณาเปิดไมค์
อ่าเหยียบกิบนะครับไปแอนใบหมอน
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ขาด นั่นสิ
ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกกรุณาพูดใหม่
ใช่
ใบหม่อนเป็นเด็กใหม่
เราจะทำ
ว้าวเด็กใหม่จริงๆ
ขอเวลาอีกไม่นาน
โฟกัสโฟกัส
ว้า
โฟกัสโฟกัส ไอ ซีน หายจ้อยหมดเลย
หายไปหมดเลยเหรอ
เอาเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนจะเห็นว่าส่วนใหญ่ห้องสองจะเปิดไมค์
ขอบคุณที่แป๊บนึงยา
นะครับ
พอดีคาบคณิตห้องสอนแทบห้องสองแทบไม่เปิดไมค์ห้องหนึ่งเปิดอย่างเดียว
อะโตโต โตนอนอย่างเดียวเลยมาโตมาโตตอบข้อสองเลยเร็วโตมา
ฮ่าฮ่าฮ่า
โต
ครูครู
โตตอบข้อสองหน่อยข้อสอง
ครู
ได้ละ
ถามว่าการเปลี่ยนสถานะของสสารครับ
ครูครับครูครับ
โดนทุกแกงอ่ะโดนแตงและโตลง
ไอโอครูทักผมมาครูกดไลค์รัวๆเลย
ครูหนูไม่ได้ยินอะไรเลยเสียงไมค์คนอื่นมันไอ้นั้นอ่ะ
อ่าเดี๋ยวปิดไมค์ก่อน
โอเคลืมไหม
ปิดไมค์ให้ให้โตตอบก่อนนะครับปิดไมค์ก่อนให้โตตอบก่อนอ่าโอเคโตตอบเลยครับคุณปิดไมค์ให้แล้วครับผมข้อสองถามว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่ครับเพราะเหตุใดครับโต
น่าจะใช่นะ
อ่าน่าจะใช่ครับโตโตตอบว่าต้องหยัดน่าจะใช่นะนะครับการตอบคือใช่ไม่ใช่เลยนะครับเนาะนะครับถ้าตอบน่าจะใช่นี่คือโตยังลังเลนะครับตอบว่าใช่ไปเลยนะครับใช่เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ใช่ เออลองหนูเดาเอาหนูยังไม่ได้คิด
อ่าเพราะหนูเดาเอาโอเคจบเลยครับผมอ่าโน้ตช่วยหน่อยโน้ตเพื่อนห้องเดียวกันนั่งหลังห้องเหมือนกันอ่ะโน้ตช่วยหน่อยเดี๋ยว โน้ตครับโน้ตครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่ใช่ไหมครับโอเคนะครับใช่เพราะอะไร เพราะอะไรครับโน้ตโน้ต
ได้ยินว่าไม่
โน้ตคิดว่าเพราะอะไร
ใช่เพราะว่าใช่
เพราะการเปลี่ยนแปลงสถานะไม่ได้ทำให้เกิดสารอะไรสารใหม่หรือสารเก่า
ใช่เพราะถูกต้อง
การเปลี่ยนแปลง
อ่าการเปลี่ยนสถานะอ่า
สถานะ การเปลี่ยนสถานะไม่ได้ทำให้ได้สสารอื่น
อ่าโอเคประมาณนั้นเลยนะครับการเปลี่ยนสถานะนะครับไม่ได้ทำให้เกิดสารใหม่แล้วกันเนาะนะครับครูใช้คำนี้แทนนะครับ
สถานะก็คือที่เขาเอาไปลง ยูทูบ เหรอ
อ่านะครับเนาะโอเคอันนี้ข้อสองใส่ไปเลยนะครับใส่ไปเลยใส่ไปเลยเร็วข้อนี้เสร็จจะปล่อยกินข้าวแล้วนะครับข้อนี้เสร็จปล่อยกินข้าวแล้วนะครับเดี๋ยวตอนบ่ายมีเรียนอีกสองวิชาสินะ
ใครก็ได้ช่วยกันตอบเลย
เสร็จแล้วครับ
โอเคบางคนเสร็จแล้ว
ทำไมเขาไม่เขียนว่ามีแค่สี่คาบเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วอนุญาตออกไปกินข้าวได้เลยเด็กๆครับผมใครเสร็จแล้วออกได้กันเลยนะครับ
ไปแล้วครู
หนูจะอยู่กับครูก่อน
ตอนนี้ โอเคอยู่กับครูได้
ผมไม่อยากออกอ่ะผมขออยู่กับครูก่อน
ว่าหนูไปแต่กล้องหนูยังอยู่อะ
บายครับ
โอ้โห
ครู
แม่รักกันจริงๆรักกันจริงๆ
หนูจะอยู่กับครูก่อน
ผม
โอเคครับขอบคุณครับผมอ่า
ผมได้ผมอยากอยู่เป็นคนสุดท้ายครู
ตัวไม่อยู่กับครูแต่ iPad ยังอยู่
ครับผม
แล้ว
นักเรียนอยู่ได้แต่ลุงตู่อย่าอยู่นานเลยเนาะนะครับไหนๆเขาก็ไม่เอาเงินเดือนสามเดือนแล้วเราก็อย่าเอารัดเอาเปรียบเขานะครับเราก็ให้เขาพักผ่อนเถอะนะครับเปลี่ยนนายกสักสามเดือนไหมเนาะไหนๆเขาก็ไม่เอาเงินเดือน
เราจะทำตามสัญญา
นะ
ขอเวลาอีกไม่นาน
เพลงเลยวะ
เจ็ดปี
แล้ว
ใคร
แล้ว
แผ่นดิน
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
โอเค
ที่งดงาม
ครูครับผมอยากเป็นเจ้าของห้องซูม
จะคืนกลับมา
อะไรนะ
ผมอยากเป็นเจ้าของห้อง
ใครเขาร้องเพลงอะไรวะ
บ๊ายบาย
ซูม
<laughs>
บ๊ายบายร้องเพลง
อ่ะโอเค
แอนเป็นชัย
อะไร
ครับบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายเนาะไปไปไปครับกินข้าวกินข้าวเด็กๆ
ของเราเวลาหมดเพราะหนูออกไม่ได้
ผมจะเป็นเจ้าของห้องซูม
โอเคโอเค
เออจะเอาคนสุดท้ายฉันจะเอาคนสุดท้าย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้วไปแล้วไปไป
สู้กันวะล่ะ
จะได้ไปกินข้าวกันไปไปไป
อันนี้ สวัส